สวัสดีครับสำหรับคอนเทนต์นี้เราจะมาดูวิธีการสร้างเฟรมภาพ ใน Adobe Photoshop สองพันยี่สิบห้า จากรูปร่างที่เราสร้างขึ้นมาเองกันนะครับสำหรับเครื่องมือที่เราจะใช้สร้างรูปร่างเพื่อเอามาทำเป็นเฟรมภาพในวันนี้เราจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Pen Tool ซึ่งสามารถเรียกขึ้นมาใช้งานได้จากถาดเครื่องมือ Tool ครับแล้วก็คลิกเลือกไปที่เครื่องมือ Pen หรือจะเรียกขึ้นมาใช้งานผ่าน shortcut โดยการกดแป้น P ก็ได้ครับในช่วงแรกขอแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องมือ Pen Tool เบื้องต้นเผื่อบางท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับเครื่องมือตัวนี้จะได้ใช้งานได้นะครับหลังจากที่เราคลิกเลือกเครื่องมือ Pen Tool ขึ้นมาใช้งานแล้วนะครับสังเกตดูที่ Option Bar ด้านบนเราก็จะสามารถปรับลักษณะการวาดรูปร่างได้ดังต่อไปนี้ครับตัวแรกก็คือรูปแบบของชิ้นงานที่จะได้ตรงนี้เราต้องการที่จะสร้างเฟรมภาพแนะนำให้เลือกเป็น shape ไว้นะครับจากนั้น Fill Fill คือสีพื้นของรูปร่างที่เราจะวาดเราสามารถคลิกเข้าไปที่กล่อง Fill แล้วก็เลือกสีได้ตามความต้องการครับตรงนี้จะลองเลือกเป็นสีฟ้านะครับหรือถ้าไม่ต้องการลงสีพื้นก็สามารถคลิกเลือกไปที่ปุ่ม No Color ได้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะใช้สีนี้ไปก่อนถัดมาก็จะเป็นสี stroke หรือว่าสีเส้นของรูปร่างที่เราจะวาดตรงนี้ผมจะลองเลือกใช้สีแดงแล้วก็เป็นขนาดความหนาของเส้นสำหรับการปรับขนาดความหนาของเส้นก็สามารถใช้ตัวปรับตัวนี้หรือจะพิมพ์ตัวเลขความหนาลงไปตรงๆแบบนี้ก็ได้ครับเช่นผมใช้ความหนาอยู่ที่ สิบ พี เอ็กซ์ นะครับ ถัดมาจะเป็นลักษณะของเส้นครับเช่นจะให้เป็นเส้นทึบหรือให้เป็นเส้นประในเคสนี้เราจะใช้เส้นทึบนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะคลิกเมาส์ลงไปที่บริเวณใดๆก็ได้ครับบน artboard หนึ่งครั้งเพื่อเริ่มต้นสร้างรูปร่างนะครับ หลังจากได้จุดแรกแล้วเมื่อเราเลื่อนเมาส์ไปยังจุดต่อไปแล้วคลิกเมาส์ลงไปเราก็จะได้เส้น path หรือว่าเส้นขอบของรูปร่างปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะคลิกไปได้เรื่อยๆ ซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่ารูปร่างที่เราวาดก็จะมีการลงสีเส้นและสีพื้นตามที่เรากำหนดไว้นะครับในกรณีที่เราวาดแบบนี้แล้วต้องการจบการวาดเพราะถ้าหากเราไม่จบการวาดเมื่อเราคลิกเมาส์ต่อ ตัวโปรแกรมก็จะวาดรูปร่างของเราต่อไปนะครับถ้าต้องการจบเราสามารถกดแป้น Enter หนึ่งครั้งนะครับจากนั้นเมื่อเราคลิกเมาส์ลงไปที่ตำแหน่งอื่นๆก็จะถือว่าเป็นการวาดรูปร่างตัวใหม่ขึ้นมา แบบนี้นะครับ และถ้าดูรูปร่างที่ผมวาดอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นรูปร่างที่เราเรียกกันว่ารูปร่างแบบเปิดเนื่องจากว่าจุดสิ้นสุดและจุดเริ่มต้นของรูปร่างยังไม่ได้มาบรรจบกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราต้องการที่จะสร้างเฟรมภาพดังนั้นเราควรจะวาดรูปร่างให้เป็นรูปทรงปิดครับวิธีการปิดรูปร่างก็ให้เลื่อนตำแหน่งของหัวปากกาไปชี้ที่จุดแรกของรูปร่างที่เราได้วาดขึ้นมานะครับจากนั้นสังเกตดูที่หางของตัวชี้เมาส์หรือปากกาว่าจะมีกลมๆเล็กๆปรากฏขึ้นมา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์บอกว่าจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของรูปร่างที่เราวาดได้มาบรรจบกันแล้วนะครับ ก็คลิกเมาส์ลงไปหนึ่งครั้ง รูปร่างที่เราวาดก็จะเสร็จสมบูรณ์ กลายเป็นรูปร่างปิด ถ้าเราย้ายตำแหน่งการวาดรูปร่างไปยังตำแหน่งใหม่แบบนี้ เราก็จะได้รูปร่างใหม่ขึ้นมาทันทีครับ ซึ่งจะแตกต่างจากการที่เราวาดรูปร่างแล้วทำเป็นรูปร่างเปิดในเคสนั้น โปรแกรมก็จะยังคงวาดรูปร่างเดิม เพราะเรายังปิดรูปร่างไม่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่เราใช้ Pen Tool วาดรูปร่างขึ้นมา ถ้าดูไปที่ถาดเครื่องมือ layer รูปร่างแต่ละตัวก็จะมี layer เป็นของตัวเองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อการสาธิต step ต่อไปผมจะลบรูปร่างทั้งสามชิ้นนี้ออกไปก่อนครับ ในลำดับถัดไปนะครับ เพื่อให้การวาดรูปร่างชัดเจนขึ้น ผมจะเปิดมุมมองของ grid ขึ้นมาใช้งานนะครับ ก็คือไปคลิกที่เมนู View เลือก Show แล้วก็เลือก Grid ตรงนี้ครับ จะได้วาดรูปร่างที่มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเคสนี้ผมจะปิดการลงสีพื้นของรูปร่างไว้ก่อนนะครับ ก็จะคลิกไปที่ปุ่ม Fill แล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม No Color ส่วนสี stroke หรือสีเส้นกับขนาดของเส้นยังคงเหมือนเดิมนะครับ จากเคสก่อนหน้านี้นะครับ เราทราบแล้วว่าถ้าเราเริ่มคลิกเมาส์ลงไปที่จุดเริ่มต้น และคลิกไปยังจุดต่อๆไปแบบนี้ เราก็จะได้รูปร่างที่ มีจุดเชื่อมนะครับ ที่เรียกกันว่า anchor point ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นมุมที่เรียกว่า sharp anchor point แบบนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมคลิกไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าคลิกจุดต่อไปเหมือนเดิม จุดเชื่อมหรือ anchor point ก็จะเป็น sharp ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะทำให้จุดเชื่อมเป็นเส้นโค้งมน เราจะทำแบบนี้ครับ เราเลื่อนหัวปากกาไปที่จุดต่อไปแบบนี้ครับ แล้วคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ อย่าเพิ่งปล่อย จากนั้น drag เมาส์ออกไปครับ ในทิศทางแล้วก็ระยะ ตามความต้องการนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่เราขยับเมาส์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะหรือทิศทาง เราก็จะได้เส้น ผ่าที่มีความโค้งและจุด anchor point ก็จะเป็นเส้นโค้งแบบนี้นะครับ เมื่อเราเลื่อนไปยังจุดต่อไป ถ้าหากต้องการที่จะให้จุดเชื่อมกลับมาเป็น sharp anchor point อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใช้วิธีคลิกเมาส์ลงไปหนึ่งครั้งแบบนี้ไม่ต้อง drag นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนไปยังจุดต่อไปแบบนี้ได้เลยนะครับ และถ้าเกิดเราคลิกเมาส์ โดยที่ไม่ต้อง drag เมาส์ก็จะได้ anchor point ที่เป็นมุมอย่างที่เห็นตามตัวอย่างนะครับ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับการวาดว่าต้องการที่จะให้จุด anchor point จุดต่อไปเป็นมุมแบบเหลี่ยม หรือเป็นมุมโค้ง ถ้าต้องการให้เป็นมุมแบบเหลี่ยมก็คลิกเมาส์หนึ่งครั้งแล้วไปจุดต่อไปได้เลยนะครับ ถ้าต้องการให้เป็นมุมโค้งก็คลิกเมาส์แล้ว drag แล้วเลื่อนไปยังจุดต่อไป จุดต่อไปถ้าต้องการเป็นมุมโค้งอีกก็คลิกแล้วก็ drag คลิกแล้วก็ drag ต่อไปนะครับ เมื่อเราวาดรูปร่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วต้องการที่จะปรับแต่งลักษณะของ Anchor Point หรือว่าจุดเชื่อมหรือเส้นผ่านของรูปร่างก็สามารถทำได้นะครับ โดยไปที่กล่องเครื่องมือ จากนั้นจะมีเครื่องมือให้เราเลือกใช้เพิ่มเติมอีก สอง ตัวสำหรับการจัดการเส้นผ่านและก็ Anchor Point ที่อยู่ใน shape ที่เราได้วาดไว้ ก็คือเครื่องมือที่มีชื่อว่า Path Selection Tool และก็ Direct Selection Tool ครับ Path Selection Tool จะมีสัญลักษณ์เป็นรูป pointer สีดำนะครับ ตัวนี้จะมีหน้าที่หรือเป็นเครื่องมือที่เราสามารถนำมาใช้สำหรับย้ายตำแหน่งของ shape ที่เราได้วาดไว้แบบนี้ครับ ส่วนเครื่องมือ Direct Selection Tool จะมีความสามารถในการปรับแต่งจุด Anchor Point ครับ ไปที่ Toolbar นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Direct Selection Tool Pointer จะเป็นรูปลูกศรสีขาวแบบนี้ครับ แล้วเราก็คลิกไปที่จุด Anchor Point ที่เราได้วาดไว้นะครับ ถ้าคลิกยากสามารถใช้วิธี drag หรือว่าวาดคลุมจุด Anchor Point ที่ต้องการแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งตำแหน่งของ Anchor Point นั้นๆได้นะครับ อันนี้คือในกรณีที่จุด Anchor Point เป็นมุมเหลี่ยมแบบนี้ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าในกรณีที่เป็นจุด Anchor Point ที่เป็นเส้นโค้ง เมื่อเราเลือกจุด Anchor Point ตัวนั้นแล้วนะครับ ก็จะปรากฏแขนหรือว่า arm ขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับแต่งความโค้งเพิ่มเติมได้ หรือจะปรับแต่งตำแหน่งของ Anchor Point แบบนี้ก็ได้ โอเคครับ เครื่องมือ สอง ตัวนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญต่อการควบคุมหรือปรับแต่ง shape ที่เราได้วาดไว้เป็นอย่างมากทีเดียวนะครับ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับที่จะขาดไม่ได้เมื่อเราทำงานกับการวาดรูป shape นั่นก็คือเครื่องมือที่มีชื่อว่า Convert Point Tool ซึ่งก็เช่นเดิมนะครับ ไปที่ถาดเครื่องมือ Tool จากนั้นเลือกเครื่องมือไปที่ Convert Point Tool เครื่องมือตัวนี้ครับ เมื่อเราชี้เมาส์ไปที่ Anchor Point ที่เราเคยสร้างไว้ สมมติว่าเป็น Anchor Point ที่เป็นจุดเหลี่ยม เราสามารถคลิกเข้าไปที่ Anchor Point ครับ แล้ว drag เพื่อเปลี่ยน Anchor Point ที่จากเดิมเป็นมุมเหลี่ยมให้กลายเป็นมุมโค้งแบบนี้ได้ และในกรณีที่เป็นมุมโค้งอยู่แล้วนะครับ เราสามารถคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนจากมุมโค้งมาเป็นมุมหักหรือมุมเหลี่ยมแบบนี้ โอเคครับ เครื่องมือทั้งหมดนี้ตั้งแต่ Pen Tool Selection Tool Direct Selection Tool แล้วก็ Convert Point Tool ถ้าอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้งานก็ลองซ้อมมือก่อนนะครับ โอเค จากนี้ไปเราก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการสร้างรูปร่างสำหรับนำมาทำเป็นเฟรมที่เราสร้างเองแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็จะขอลบไปก่อนเช่นเดิม แล้วก็ในส่วนของมุมมองแบบ Grid View ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็จะปิดไปก่อนนะครับ ไปที่เมนู View แล้วก็เลือกไปที่ Show Grid นะครับสำหรับรูปร่างที่ผมจะสร้างขึ้นมาในครั้งนี้ก็จะใช้ต้นแบบจากตัว character กันดั้มตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีรูปกันดั้มอยู่ใน layer กันดั้มไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งอันดับแรกผมก็จะขอลด opacity ของภาพกันดั้มลง เพื่อให้ง่ายต่อการใช้ภาพนี้เป็นต้นแบบในการสร้างรูปร่าง จากนั้นก็จะล็อก layer นี้ไว้นะครับ แล้วก็จะสร้าง layer ขึ้นมาใหม่หนึ่ง layer ตั้งชื่อว่า Gundam Frame จากนั้นก็ที่ Option Bar ตรวจสอบว่าตัวเลือกยังเป็น shape อยู่ Fill จะไม่ลงนะครับ Stroke เคสนี้จะยังคงใช้สีเดิมครับ คือสีแดงแล้วก็ความหนาเป็นเท่าเดิมครับ สิบ พี เอ็กซ์ แล้วก็เส้นเป็นเส้นทึบนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น จากนี้ไปก็จะเป็นการตัดต่อแบบ Time Lapse เพื่อลดเวลาของคลิปลงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้รูปร่างของกันดั้มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะซ่อน layer กันดั้มไปชั่วคราวแบบนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการแปลง shape ที่เราได้วาดไว้ให้กลายเป็น frame ครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ คลิกขวาที่ layer กันดั้ม frame จากนั้นเลือกไปที่คำสั่ง convert to frame ครับ ตรงนี้เขาจะให้เราตั้งชื่อในส่วนของ frame นะครับ ผมก็จะใช้ชื่อเดิมเลยนะครับ คือ Gundam Frame แล้วก็คลิกโอเค ตอนนี้ Layer Gundam Frame ก็จะมีไอคอนปรากฏขึ้นมา สอง ไอคอนนะครับ ก็คือไอคอนที่เป็นในส่วนของ Frame Thumbnail นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น Identificator Frame Layer Thumbnail แบบนี้นะครับ ดับเบิลคลิกที่ไอคอน Frame Thumbnail นะครับ เพื่อเปิดในส่วนของ Property สำหรับ frame ขึ้นมาใช้งาน ซึ่งตรงนี้ในเบื้องต้นผมจะปรับในส่วนของ Stroke จากเดิม สิบ ให้เหลือ ศูนย์ นะครับ เพื่อไม่ให้มีเส้นขอบของ frame หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของ Insert Image ครับ เพื่อเลือกภาพที่จะใส่เข้าไปใน frame ซึ่งตรงนี้ผมจะเลือกเป็น Place from Local Disk Embed เนื่องจากว่าได้เตรียมภาพเอาไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็เลือกภาพที่ต้องการ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม Place ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เฟรมภาพที่ขึ้นรูปร่างมาจากกันดั้มก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็สามารถที่จะปรับแต่งและก็นำไปใช้งานได้ตามความต้องการนะครับ เช่นดูให้แน่ใจนะครับว่าได้คลิกเลือกไว้ที่ frame thumbnail นะครับ แล้วก็ดูที่ property นะครับ ตรงนี้สามารถปรับแต่งในส่วนของขอบเฟรม หรือสามารถที่จะคลิกแล้วก็ย้ายตำแหน่งของเฟรมภาพ และถ้าหากต้องการที่จะปรับแต่งในส่วนของภาพที่อยู่ในเฟรม ก็สามารถที่จะไปที่ layer ครับ แล้วก็คลิกเลือกไปที่ไอคอนของ Indicator Frame Layer Thumbnail นะครับ จากนั้นเมื่อคลิกลงไปที่เฟรมภาพก็จะเป็นการทำงานกับภาพที่อยู่ในเฟรมนะครับ เช่นการขยับตำแหน่ง หรือการย่อขยายแบบนี้ครับ รวมไปถึงการหมุนแกนด้วยนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้คือการสร้างเฟรมภาพจากรูปร่างที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้ให้ข้อเสนอแนะมาแล้วก็กลายมาเป็นที่มาของคอนเทนต์ที่น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านอื่นๆที่มีความสนใจ ไว้ยังไงถ้าต้องการให้ทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Photoshop ก็สามารถที่จะใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ และถ้ามีโอกาสก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ